สนับสนุนโดยบริษัทบางสวรรค์น้ำมันปาล์มจำกัด รับซื้อผลปาล์มคุณภาพราคายุติธรรม
สวัสดีครับ ขอนำ เอฟ ซี เข้าสู่บทวิเคราะห์ และคอมเมนต์ดีๆของมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนหงแดงด้วยดีตลอดมา ผู้การเก๋บางสวรรค์น้ำมันปาล์มรับซื้อปาล์มในราคาเที่ยงธรรม ทนายพรเพชรนก เพื่อนหงแดงกว่า ยี่สิบ ปี ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่กรุณากด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หงแดง หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะถือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้ มวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ในวันนี้นะโดยเฉพาะคู่เอก อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า ป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทช่องเจ็ดสีนะเจอฉลามพรัญชัยหงแดงจัดทำแบบสำรวจนะคุณชอบใคร ระหว่าง อี ที หรือฉลามเดี๋ยวหงแดงจะประกาศผลสำรวจนะว่า เอฟ ซี ชอบใครมากกว่ากันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ในช่วงวิเคราะห์มวยไทยเจ็ดสีช่วงคู่เอก เดี๋ยวช่วงนั้นจะจะบอกว่า เอฟ ซี หงแดงชอบใครมากกว่ากัน ไปเลยนะครับมวยไทยเจ็ดสีทั้งสี่คู่ในวันนี้ คู่หนึ่งนะจอร์จพรานชัยพบกับลูกช้างเพชรสมนึกพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่ที่สองนะ ยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปดพบกับเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหกปอนด์ คู่ที่สามต่างศึกต่างสาย มังกรทองสิทธิ์ในยกทวีปตะพงเจอกับงาเทาปวรารักษ์พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหก ส่วนคู่สี่ป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทช่องเจ็ดสีหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้า พบกับฉลามพรัญชัยพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า มีติ่งโฮโหน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง อย่าลืมนะ เอฟ ซี ถ้ารู้สึกชื่นชอบในข้อมูลกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งไปที่คู่หนึ่งเลยครับคู่หนึ่งนี่นะ โอ้โหถือว่าเป็นมวยฟอร์มโหด จอร์จพรัญชัยพบกับลูกช้างเพชรสมนึก จอร์จพรัญชัยเนี่ยลูกครึ่งไทยอังกฤษนะสิบหกปีจากทุ่งสงนครศรีธรรมราช ส่วนลูกช้าง เพชรสมนึกเนี่ย สิบหกปีจากเสลภูมิร้อยเอ็ด จอร์จเนี่ยซ้อมอยู่พรัญชัยนะขณะที่ลูกช้างเนี่ยซ้อมอยู่เพชรสมนึกที่ร้อยเอ็ดเมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย เข้ามาเก็บตัวอยู่ที่ทีเด็ดเก้าเก้าของมังกรสะพานควายนะสรศักดิ์แซ่ตั้งเลอฮีตีของเรา ไปดูฟอร์มการชกล่าสุดของจอร์จสามไฟหลังนี้ไม่เคยแพ้ชนะขวัญอุบลทีเอ็นมวยไทยชนะน็อกยกสี่ก้านกล้วยสอธนารักษ์สุดท้ายนะชนะยอดนำชัยแฟร์เทค ไปดูฟอร์มการชกของลูกช้างเพชรสมนึกในกรุงเทพนะ ชนะน็อกยกสี่ เหล็กกล้าสิทธนายเคนะที่อมรินทร์สามสิบสี่ มวยคู่นี้ ไฟเตอร์ด้วยกันทั้งคู่เป็นมวยมีของนะถอยหลังหกล้ม ลูกช้างเนี่ยถือว่าเป็นเงาของดาบดำเงาของอีทีนะฟอร์มการชกคล้ายกันเด้งเลย เดินหน้าแล้วท้าดวลถนัดซ้ายขณะที่จอร์จนี่ถนัดขวา เป็นมวยไฟเตอร์จอร์จเนี่ยเข่าในอาชีพนะวงนอกมีแข้งขวาหมัดขวานี่ถือว่าออกได้ดี ระยะประชิดนี่ศอกได้คมที่สำคัญหน่วยก้านดีมากสูงยาวเข่าดีวงในนี่คีบคอตีเข่าขวางหน้าแทงก็ทำได้ดีส่วนลูกช้างเนี่ย มวยซ้ายนะไฟเตอร์เตะขาต่อยหมัดขณะที่วงในนี่ขวางหน้าแทงถือว่าเป็นจุดแข็ง วันนี้ทั้งคู่เจอกันจะต่อยกันยังไง ทั้งคู่เนี่ย จะต้องใช้อาวุธที่ถนัดเดินเข้าห้ามหันกันมวยคู่นี้ทรงเดียวกันคนหนึ่งถนัดขวาอีกคนหนึ่งถนัดซ้าย หงแดงชอบไปที่ จอร์ดนะวันนี้หงแดงมองว่าสรีระที่สูงยาวเข่าดีเนี่ย การขวางหน้าแทงซึ่งเป็นจุดแข็งของลูกช้างเนี่ย วันนี้จะใช้กับจอร์ดไม่ได้ จอร์ดเนี่ยขวางหน้าแทงก็เก่งขณะที่วงในเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องเกาะไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องคีบก็สามารถ ก็สามารถตีได้เดินแทงเดินเกี่ยวแทง หรือถ้ามีจังหวะดีๆนะ เตะขวาต่อยขวา ถือว่าเป็นทีเด็ด ขณะที่ลูกช้างตอบโต้ด้วยเตะซ้ายต่อยซ้ายขณะที่จุดแข็งตัวเองขวางหน้าแทงสู้เลยวันนี้ความแข็งแกร่งพอๆกัน หงแดงชอบไปที่จอร์ดวันนี้นะจะเฉือนเข้าเส้นชัยแบบโอ้โหสนุกดุเดือดคู่นี้ ไปที่คู่สอง คู่สองน่าสนใจไม่ไม่แพ้กัน ยอดบัวงามไดมอนด์เก้าแปดแชมป์ร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดพบกับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน พิกัดน้ำหนักร้อยหก ยอดบัวงามเนี่ยสิบเจ็ดปีจากรัตภูมิสงขลาส่วนเพชรนำชัยสิบเจ็ดปีจากกันทลมศรีสะเกษ จังหวะฝีมือนะยอดบัวงาม เดินหน้าแล้วท้าดวลเปิดเกมเนี่ยเพชรนำชัย ยอดบัวงามเนี่ยซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชร เพชรนำชัยซ้อมอยู่นู่นเลยสจารุวรรณของเสี่ยแชมป์ที่น้ำเกลี้ยงศรีสะเกษ จังหวะฝีมือยอดบัวงาม เปิดเกมเพชรนำชัย ฟอร์มล่าสุดของยอดบัวงามน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งไม่มีแพ้ ชนะกสิกรนายกเอท่าสารานะวันนั้นชิงแชมป์ว่างร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ด ชนะสิงห์ดำยุทธสุราช ชนะสุดหล่อออฟตึกแดงสามไฟหลังเนี่ยถือว่าฮอตจริงๆ ไปดูฟอร์มการชกของเพชรนำชัยสจโต้งปาจีน เพชรนำชัยนี่นะสิบสาม สิบสี่ไฟไม่มีแพ้ ล่าสุดนี้นะโอ้โหดูไม่ออก ว่ากรรมการจะชูฝ่ายไหนเดี๋ยวไปเลยไปดูก่อน ฟอร์มนี่นะชนะอำนาจเดชสิทธิ์นายกโมด ชนะน็อกยกสามสิงห์ดำยุทธสุราช สุดท้ายนะแพ้กสิกรนายกเอท่าสลา วันนั้นชูใครก็ได้แต่กรรมการเลือกชูกสิกร วันนี้ทั้งคู่จะต่อยกันยังไง วันนี้ยอดบัวงามนะ ไม่มีแลก ชิงไหวชิงพริบนะวางแข้งขวาวนออกนะขณะที่วงวงในเนี่ยขวางหน้าแทง วันนี้ไม่มีแลกตีหัวแล้วเข้าบ้าน ชิงไหวชิงพริบ ขณะที่เพชรนำชัยนอกไม่ได้นะยืนเฉยไม่ได้วันนี้แข้งของยอดบัวงามไม่ธรรมดา เพชรนำชัยเนี่ยจะต้องเดินบทเดินเบียดนะเดินเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวโอ้โหระยะประชิดเนี่ยศอกเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดบู๊ไปเรื่อยเหมือนที่น็อกสิงห์ดำยุทธสุราชนะ วันนี้หงแดงชอบไปที่ เพชรนำชัย สาเหตุที่ชอบไปที่เพชรนำชัยเพราะว่า ยอดบัวงามหงแดงมองว่านะไม่เคยเจอมวยฟอร์มโหดอย่างเงี้ยไม่เจอไม่เคยเจอของหนักอย่างเงี้ย เจอแต่มวยที่แบบจังหวะฝีมือหรือเดินเข้าหา ซึ่งยอดบัวงามชอบมากมวยที่เดินเข้าหาวันนี้เจอมวยเดินเข้าหาเหมือนกันเพชรนำชัยเนี่ยแต่เพชรนำชัยเนี่ยเดินเข้าหามีเตะขาต่อยหมัด ถือว่าทำได้ดีมากๆวันนี้เดินโบดเดินเบียดไปเรื่อยนะ หงแดงมองว่าวันนี้ ยอดบัวงามอ่ะ จะพลิกพ่ายในที่สุด หงแดงชอบไปที่ เพชรนำชัยสจต้องบาชีจะเฉือนเข้าเส้นชัยอย่างสนุก เอฟ ซี หงแดงถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ไปที่คู่สามต่างศึกต่างสาย มังกรทองสิทธิ์นายกทวีปพงศ์พบกับงาเทาปวรารักษ์ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหก มังกรทองเนี่ยนักสู้จากบุรีรัมย์ขณะที่งาเทาเนี่ย นักสู้จากตากใบนราธิวาสแต่ย้ายมาอยู่ชลบุรี มังกรทองเนี่ยซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรภายใต้การดูแลของ พี่เฉียบเกียรติเพชร ส่วนงาเทาปวรารักษ์เนี่ยมาซ้อมอยู่กับพี่ตีทีเด็ดเก้าเก้า ได้เดือนกว่าแล้ว ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะมังกรทองสิทธิ์นายกทวีปประพงษ์เนี่ยสามไฟหลังไม่มีชนะ แพ้ก้องเกียรติทอพานสี่เก้า แพ้ตวงทรัพย์สอสลาบชีพ แพ้วินมรัตนบัณฑิต ส่วนงาเทาเนี่ย งาเทาสองไฟหลังนี่สวยงามมาก ชนะดาวทองสพลสุพรรณ ชนะตวงทองพันมหาชัยเมื่อวันที่หกธันวาคมหกสาม มังกรทองเนี่ยประสบการณ์เหลือเฟือ ที่เด็ดอยู่ที่เข่าในอาชีพ ขณะที่งาเทาเนี่ย มวยซ้ายนะ เตะซ้ายต่อยซ้าย หมัดซ้ายนี่ออกได้ดีขวางหน้าแทงทำได้ดีเยี่ยม มวยคู่นี้คนละทรงนะคนหนึ่งในอีกคนหนึ่งนอก วันนี้หงแดงมองว่านะงาเทาเนี่ย จะต่อยได้ง่ายกว่า ขณะที่มังกรทองเนี่ยจะต้องเดินเข้าหานะ เดินเข้าหาเดินปล้ำฟัดรัดตีเนี่ยขณะที่เดินปล้ำฟัดรัดตีแข้งขวาของมังกรทองก็ถือว่าใช้ได้ แต่วันนี้หงแดงมองว่างาเทาเนี่ยฟิตซ้อมกับพี่ตีทีเด็ดเก้าเก้าเนี่ยซ้อมเยี่ยมมากแกร่งขึ้นเยอะ วันนี้นะถีบขวาวางซ้ายถีบขวาวางซ้ายขณะที่มังกรทองเดินเข้าหาเนี่ย ดักต่อยซ้ายดักบวกแข้งซ้ายดักบวกศอกซ้าย เหมือนที่มังกรทองเคยเจอวินนะเคยเจอตวงทรัพย์เคยเจอก้องเกียรติเนี่ย นักมวยเหล่านี้ดักบวกหมัดบวกศอก ซึ่งมังกรทองโดนแล้วเมาเป็นประจำวันนี้ก็เหมือนกันนะวันนี้หงแดงมองว่า งาเทานี่ดักบวกหมัดบวกศอกขณะที่มังกรทองเดินเข้าหาเนี่ย วันนี้หงแดงชอบไปที่นะงาเทา วันนี้ จะใช้ร่างกายที่ ที่สดนะ ดักถีบดักวางแข้งซ้ายดักต่อยซ้ายวนออกไปวงในไม่ปะทะวันนี้จะเฉือนเข้าเส้นชัยอย่างสวยงาม ไปที่คู่สี่ คู่สี่เนี่ย ป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ช่องเจ็ดแต่วันนี้ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า อี ที ทีเด็ดเก้าเก้าพบกับ ฉลามพรัญชัย มวยคู่นี้นะหงแดงทำโพนะ คุณชอบใคร เดี๋ยวช่วง ช่วงท้ายของมวยคู่นี้นะหลังจากวิเคราะห์เสร็จหงแดงจะเฉลยโพว่า เอฟ ซี หงแดงชอบใครมากกว่ากัน อี ที เนี่ย นักสู้จากเสลภูมิร้อยเอ็ดนะขณะที่ฉลามเนี่ย นักสู้จากนครศรีธรรมราช มวยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน อี ที ฉายาขุนเข่ามนุษย์ต่างดาว ขณะที่ฉลามเนี่ยฉลามร้ายแห่งทะเลใต้สุดยอดจริงๆ ฟอร์มล่าสุดของ อี ที นะ แพ้เฮอร์คิวลิสเพชรสี่หมื่น ชนะครบสูตรแฟร์เทค ชนะคมประตักซินบีมวยไทย สุดท้ายนะรูปแบบมวยไทยสามยกนะที่ช่องยี่สิบแปด แพ้ซูซ่านักชกบราซิลโอ้โห ไปดูฟอร์มการชกของฉลาม ฉลามชนะช่อฟ้าทอแสงเทียน ชนะวิวเพชรโกศลนะได้แชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ลุมพินี ชนะวิวช่องเจ็ดสี สุดท้ายนะขึ้นโปรแกรมไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนหกสามเจอเพชรภูไทย วันนั้นไม่สบายขอถอนตัวหลังจากนั้นไม่ได้ต่อยอีกเลย มวยคู่นี้ แข็งแกร่งนะเข่าในอาชีพ อยู่ที่ อี ที ขณะที่ฉลามจังหวะฝีมือครบเครื่องนะเตะขวาต่อยขวาขวางหน้าแทงเหลี่ยมหักเหลี่ยมกระชากหักพวงมาลัยนี่ทำได้ดีเยี่ยม มวยคู่นี้คนละทรงนะ แต่หงแดงมองว่า อี ที จะได้เปรียบ สาเหตุที่ได้เปรียบเพราะว่าวันนี้นะ อี ที หนึ่งเต็มเวทเต็มพิกัดมากกว่า สองต่อยกลางวันเป็นประจำ สามนี่นะ เป็นมวย ที่หัวใจทรหดอดทนจริงๆบ้ายอนะ ซ้อมอยู่ทีเด็ดเก้าเก้าพี่ตีบอก อี ที นี่มันบ้ายอยอไม่ได้มันเดินเบียดเดินบทเดินลุยแบบไม่กลัวเห็นช้างตัวเท่ามด ขณะที่ฉลามพลานชัยเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะ วงนอกเนี่ยแข้งขวาเตะขวาถือว่าออกได้ดีขณะที่วงในเนี่ยเหลี่ยมหักพวงมาลัยนะปล้ำฟัดลัดตีทำได้ดีเยี่ยม วันนี้ หงแดงชอบไปที่ อี ที สาเหตุที่ชอบไปที่ อี ที เพราะว่าวันนี้หงแดงมองว่า อี ที หนึ่งนะเต็มเวทเต็มพิกัด ถึงแม้จะลดลงมาอีก ศูนย์จุดห้า ทำให้เสียเปรียบเรื่องเวทเรื่องอะไรนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่วันนี้ลูกบ้าลูกยอลูกสด ลูกเคลื่อนไหวอยู่ที่ อี ที วันนี้จะเดินบทเดินเบียดนะถ้าฉลามนะ ไม่เหี่ยวไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยวันนี้สนุกแน่ แต่วันนี้หงแดงก็ยังชอบไปที่ อี ที หงแดงมองว่า อี ที แข็งแกร่งกว่า จะชนะในที่สุด แล้วโพลเป็นยังไง โพล เอฟ ซี หงแดงนะที่ กรุณาคอมเมนต์เข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่น อี ที อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นฉลามพลันชัย สาเหตุที่ เอฟ ซี ให้เชื่อมั่น อี ที หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่า ได้เคลื่อนไหวบ่อยกว่า ขณะที่ฉลามหายไป อย่างน้อยๆหกเดือน มวยคู่นี้ หงแดง และ เอฟ ซี หงแดงที่กรุณาโหวตโพลเข้ามาเห็นตรงกัน อี ที ดีกว่าจะชนะในที่สุด เอฟ ซี หงแดง ถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าต้องการข้อมูลล่าสุดของมวยไทยเจ็ดสีนี่เลยช่างก่อนชก ในวันนี้นะวันที่สิบเอ็ดเมษายน จะได้รู้ว่านักมวยทั้งสี่คู่ ใครมาดีมาขาดมาเกินใครพามาซ้อมที่ไหนอายุเท่าไหร่ มีอัดฉีดไหม วันนั้น เอฟ ซี หงแดงหรือแฟนมวยไทยเจ็ดสีต้องไม่พลาด ถ้าพลาดถือว่าสอบตกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสี ไปดูมวยรักมวยชอบของหงแดง ชอบที่หนึ่ง นี่เลย เพชรนำชัยสจต้งปราจีน วันนี้หงแดงมองว่านะ หนักหน่วงรุนแรงกว่าเดินบวดเดินเบียดนะวันนี้ยอดบัวงามไม่เคยเจอมวยทรงนี้มาก่อน หนักทะลุมิติ วันนี้นะ เพชรนำชัยจะเฉือนเข้าเส้นชัย อย่างสนุก ชอบที่สองหงแดงชอบไปที่ อี ที ที เด็ดเก้าเก้า วันนี้นะ อี ที สดกว่า ต่อยในเวท ที่ตัวเองถนัดขณะที่ฉลามทำน้ำหนักขึ้นมาห่างหายจากสังเวียนไปไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด เดือน จะทำให้วันนี้เจองานยาก อี ที จะเฉือนเข้าเส้นชัยอย่างสนุก ชอบที่สามนะ ชอบไปที่ จอร์จ วันนี้จอร์จนะฝรั่งลูกครึ่งไทยอังกฤษสายโหด ได้เปรียบสรีระรูปร่างที่สูงยาวเข่าดี วันนี้จะเดินบทเดินเบียดสู้กับจอมแกร่งจากเสลภูมิร้อยเอ็ดลูกช้างเพชรสมนึกได้อย่างสนุก แล้วจะเฉือนเข้าเส้นชัยอย่างเฉียดฉิว ส่วนชอบสุดท้ายนะ ชอบไปที่งาเทาปวรารักษ์ งาเทาเนี่ย มาซ้อมกับมังกรสะพานควายถือว่าแข็งแกร่งขึ้นเยอะมีคู่ปล้ำนะ สิบลุมหนึ่งเนี่ยพี่ตีบอกว่าไอ้เด็กคนนี้มันบ้ายอมันซ้อมดีมาก วันนี้นะมองว่านะฟิตซ้อมร่างกายแข็งแรงสดกว่านะแล้วฟอร์มล่าสุดดูดีจริงๆขณะที่มังกรทองเนี่ย แพ้รูดมหาราชหาคำว่าชนะไม่เจอ วันนี้เดินโบดเดินเบียดนะ ชิงวางแข้งซ้ายต่อยซ้ายวนไปเรื่อยไม่ปะทะวงในวันนี้จะเฉือนเข้าเส้นชัยในที่สุด เอฟ ซี หงแดงถ้ารู้สึกกดไลค์กดแชร์กด subscribe ถ้ามีโฆษณาดูให้ด้วย นี่คือมวยรักมวยชอบของหงแดงนอกจากนี้นะข้อมูลอัปเดตล่าสุดช่างก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเอ็ดก่อนมวยไทยเจ็ดสีต่อยหกชั่วโมง เอฟ ซี หงแดงจะได้รู้เลยว่าใครมาดีไม่ดีมาขาดมาเกินซ้อมที่ไหนอายุเท่าไหร่มีอัดฉีดไหม เอฟ ซี ที่พลาดข้อมูลในวันนี้ถือว่าสอบตกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสี วันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ ควันหลงมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเอ็ดจะมีอะไรมานำเสนออีก เร็วๆนี้รอติดตามวันนี้เวลาหมดสวัสดีครับ